พ่อแม่ของน้องอยู่บ่
อืม ได้เว้า ได้คุยกับแม่
โดยโดยโดย
อือฮึ
จนได้เว้าได้คุยกับแม่เลย จนได้เว้าได้คุยกับพ่อเฒ่าแม่เฒ่าแหละอะจักส่ำใดแหละพี่น้องเอ้ยแบบเพิ่นเข้าถึงผู้ใหญ่เลยหั้นนะ
เนาะ
อืม
คือทางพ่อแม่ก็โอเค มาพ้อกันรอบที่สองเนาะมื้อนี้
อืม ถือว่าดีขึ้นกว่าเก่าเนาะถือว่าเป็นอ่าน้ำลุกบ่หรือว่าแนวใด
มื้อนี้คือแต่งตัวงามเป็นพิเศษแท้ไปไสมาน้องหล่ะมื้อนี้
ไปวัด
อืมเข้าวัดทำบุญ ศึกษาโสดบ่พอทุกคนว่ะ
ใส่บาตรบ่
แม่น บ่ได้แม่นวันศีลแต่ว่าใส่บาตรร้อยวันให้หั้นนะ
อ๋อ
เออ โดยโดยโดยก็มาแต่ใส่บาตรกินข้าวเช้าแล้ว
ยัง
ว้าว
แต่ละมื้อนะกินอยู่บ่ข้าวเช้าเอาตรงๆเถอะ
เรากินข้าวคาบเดียวแล้วแล้ว
หาเด้
อื
กินกินตอนใดเวลากินข้าวเดียว
ม
กินตอนแลง
อ่ะกินข้าวมื้อละคาบพี่น้องเอ้ย
เฉพาะจังว่า
เพิ่นย้านบ่งามเนาะย้านหุ่นบ่เฟี้ยวเด้ซะผู้สาวย้านอ้วน
อืม รักษาหุ่นบ่อยากบ่บ่กินหรือว่าแนวใด
บ่อยาก
หรือว่ากินอย่างอื่นแทนบ่
กินแนวอื่นแทน
อืมเป็น
กินประเภทพวก พวกแบบเผอหมี่อิหยังหั้นนะ
อืมๆๆๆแต่ว่าบ่ได้กินแบบเป็นข้าวเป็นหยังนี่เนาะเป็นกินกินเส้นแทน
แม่น
หรือว่ากินขนมหยังก็แล้วไปแม่นบ่
แม่น
อืมแล้วหมดแล้วบ่เวียกงานมื้อนี้
แล้วเบิดแล้ว
แล้วหมดแล้วเนาะอืมแล้วเป็นจั่งใดทุกมื้อนี้มีแล้วคนของใจเดี๋ยวนี้นะ
มีแล้ว
เอ้าคือว่าแล้วเนี่ยบาดนี้มาสร้างว่าแท้ตายโลดบัดนี้ เอฟ ซี บ่าวลาวอ่าผู้สาวว่ามีแล้วคนของใจว่าซั่นสิเป็นหนุ่มทางใดเด้เนาะบาดนี่
หนุ่มทางเมกา
โอ
หนุ่มทางอ้เมริกาปาดโตหนุ่มเมืองนอกคือมาแรงแท้บาดนี่มาแฮงแซงหนุ่มไทยไปเลยบ่เด้
<laughs> น่าจะแม่นเบิ่ง
โอ้โธ่หนุ่มอเมริกามาแฮงพี่น้องเอ้ยคันแนวนี้
อืมแต่ว่าหนุ่มอเมริกานี่เพิ่นเป็นคนอเมริกาเลยบ่หรือว่าแนวใด
เป็นคนลาวหรือคนไทย
เป็นคนลาวที่ไปอยู่เม
เป็นคนลาว
อ๋อ
กา
โดยโดยคนลาวอยู่ในอเมริกาพี่น้องเอ้ยปาดโธ่เนาะสายแนนมันคือสิอยู่ไกลแท้บาดนี่เว้าไปฮอดสายแนนเลยไดเนาะ
จักก็แม่นใช่แน่นอีหลีบ่จักเนาะคิดว่าไปได้ใช่เจ้าคนนี้แม่นใช่แน่นอีหลีบ่
ก็บ่รู้คุยกันไปเบิ่ง ถ้าแม่นแล้วก็แม่น
อ๋อ
รู้จักกันจักมื้อแล้วกับลาวนะ
ก็หาก็รู้จัก
อืมรู้จัก
หากะฮู้
แม่น
ปาดโธ่หากะฮู้แล้วก็ ให้เป็นคนของใจเลยเนาะเอ้ยบ่ธรรมดาเด้อสหนุ่มคนนี้ต้องมีหยังพิเศษแน่ๆเลย เขาต้องมีหยังพิเศษในโตวเขาแน่ๆเลย แบบหากะคุยกันนี่ให้เป็นคนของใจเลยหั้นนะอ่ะแบบเขาต้องมีหยังแบบว่า เอาชนะใจสาวลาวคนนี้แน่ๆเลยพี่น้องเอ้ย
แม่นมีบ่
อืม
ที่เพิ่นเอาชนะใจเจ้าตอนนี้นะ
มี
ม
อืมนีานเนาะ
ซั่น แบบดิ้นบ่หลุดเลยว่าจักหั้นนะเนาะ
<laughs> น่าจะแม่นน่าจะแม่นอันนี้
อืม เอฟ ซี บ่าวลาวพ่อเนาะหรือจังได
เอฟ ซี ทางใดก็บ่รู้
เอฟ ซี บ่าวลาวบ่หรือ เอฟ ซี บ่าวลาวสิสมหวังบ่หรือว่าสิอกหักผิดหวังไปตามๆกันบาดนี้อาถ้าลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
แต่ว่ายังบ่ได้ทันแบบพร้อมที่จะเปิดเผยบ่หรือว่าแนวใดนี่
ยังบ่ได้พร้อมเปิดเผยแต่ว่าแต่ว่าปิดใจแล้ว
สิปิดใจเลยบ่นี่
แม่น
โอ้ปิดใจเลยทุกคนเลย
ปิดคลิปปิดใจเลย อันนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายเนาะ
แม่น
อืมเป็นจั่งใดคือคือคือสำหรับตัวเจ้านี่อ่ามีความเชื่อใจมั่นใจในตัวเพิ่นนี่หลายปานใดคือว่าปิดใจเลยนี่
ก็หลาย
หลายแม่นบ่
แม่น
เพิ่นเฮ็ดหยังแหน่ให้เจ้าเจ้าคือว่าปิดใจไวแท้นี่
อืม
บ่ว่าออกกล้องเด้อ
อืมการส่วนตัวอีก
แม่น
โอ
แล้วบ่กล้าเว้า
้ เราบ่กล้าเว้าทุกคน
อ่า
อืมได้เห็นหน้าเห็นตากันแล้วบ่
เห็นแล้ว
เห็นแล้วมักเลยบ่หรือว่าแนวใด
ผ่านวิดีโอคอลก็มักอยู่เพิ่นก็
โอ้ คอหากันเลย
ดูดี
ดูดี
จงใส่ตรงสเปคเพิ่นเนาะ
อืม
ตรงสเปคสาวพงเลยพี่น้องเอ้ยสาวพงชูรสข้าวนี่แหละสิพงให้อเมริกาเต็มที่เลย
เอาเอาสัญญาให้แล้วบัดนี้
เทใส่ละลายแล้วมันสิได้แซ่บได้นัว
อืม
เทใจหั่นนะเนาะเทใจเจ้า
อื้อหือ
อายุหลายปานใดเพิ่นน่ะ
ประมาณสี่สิบสี่สิบปลายนี่แหละ
ประมาณสี่สิบบ่ได้เอานี่ได้ถามเลาแล้วบ่
ประมาณสี่สิบปลาย
ได้ถามแล้วได้เรื่องนี้
ได้ถามอายุเลาแล้วบ่
บ่บ่ได้ถามแต่ว่าเบิ่งคนก็ประมาณนั้นแหละ
บ่ได้ถาม เบิ่งคน เออเบิ่งเบิ่งจากรูปร่างหน้าตาแม่นบ่ก็เลยกะเอาว่าเพิ่นน่าจะอายุประมาณนี้แม่นบ่
แม่น แม่น
บ่คิดว่าเพิ่นสิอยู่หม้องห้าสิบบ่น้องหล่ะ
แต่ยัง
บ่
บ่
บ่คิดว่าถ้าว่าคนที่เจ้ายอมปิดใจนี่เป็นเพิ่นอายุห้าสิบอีหลีเดะ
ห้าสิบก็บ่ได้ว่าหยัง
มักได้แม่นบ่
อ๋อ
ก็ได้
ได้เนาะอืมพอเห็นเจ้าคิดว่าเพิ่นน่าจะอายุประมาณสี่สิบหั้นนะ
ได้
อืม
ห้าสิบก็ได้แม่นบ่
เมื่อก่อนเอื้อยก็คิดคือเจ้า เพิ่นห้าสิบสองปีน้องหล่ะเอ้ย
นี่ห้าสิบสองปีบัดนี้
แม่นบ่
เอาเลย
อายุบ่ตรงกับที่เพิ่นคิดบัดนี้
คิดว่าประมาณสี่สิบห้าสี่สิบหก
เป็นเพิ่นเพิ่นยังหน้าเพิ่นยังหนุ่มอยู่บ่หรือว่าแนวใด
แม่น
อ๋อก็เลยคิดว่าเพิ่นจะอายุไว้นี่เนาะพอฮู้แล้วห้าสิบสองนี่รับได้
ได้
ได้เนาะ
บ่ได้เกี่ยวกันกับอายุ
โอ้เกี่ยวกับหยังซะ
อืม
เกี่ยวกับการ การเว้าการจา
การเว้าการจาเนาะ
โดย
อืมแสดงว่ามักคนนะ มีคำเว้าหรือว่ามักอยู่มักด้วยใจเนาะ
แม่น
โดย
อืม
คุยกันเข้าใจกันก็โอเคได้เนาะเนาะอืม
โดยโดยโดย ก็ถือว่าเป็นเป็นเจ้าเนาะที่แบบว่าออกมาเปิดใจนี่ก็บ่ขี้มือเนาะ อ่าก็ยอมปิดใจกับหนุ่มแล้วทุกคนเลย อืมหนุ่มคนนั้นคือโชคดีแท้เนาะ <laughs> ถือว่าเป็นผู้โชคดีแหละอ่าที่ทางที่ชาวลาวเฮานี่ยอมปิดใจให้ไว้ทุกคนเลย
เพิ่นก็ได้คุยนำพ่อแม่ของน้องอยู่บ่
อืม ได้เว้า ได้คุยกับแม่
โดยโดยโดย
อือฮึ
จนได้เว้าได้คุยกับแม่เลย จนได้เว้าได้คุยกับพ่อเฒ่าแม่เฒ่าแหละอะ จักส่ำใดแหละพี่น้องเอ้ยแบบเพิ่นเข้าถึงผู้ใหญ่เลยหั้นนะ
เนาะ
อืม
คือทางพ่อแม่ก็โอเคอยู่บ่น้องน่ะ
โอเค
เพิ่นพร้อมเนาะพ่อแม่
แม่น
พ่อแม่ก็ได้เห็นแล้วว่าอันรูปร่างหน้าตาเพิ่นเป็นจั่งใด
เห็น
อืม ถ้าว่าให้เอานี่คือเอาได้เนาะถ้าเพิ่นมาเอาอีหลีนะ
ได้
ได้อืม
<laughs> เฮาเฮาต้องถามให้ชัดเจนเนาะได้ก็คือได้บ่ได้ก็คือว่าบ่ได้แหล้วเนาะ อืมถ้าเพิ่นมามาเอาหรือว่ามาขออะไรนี่นี่ ค่าสินสอดเจ้านี่นะ
บ่รู้
นั่น
บ่รู้
บาด
เนาะ
จี้เขาเลยเด้อบาด
ต้องถามแม่ แม่เว้าเท่าใดก็คือเท่านั้น
เอา ให้แม่ตัดสินใจเนาะ
แม่น
ให้แม่เป็นผู้ตัดสินใจว่าซั่นตามพ่อกับแม่
อืม
เอาคันเป็นอันนี้คันเป็นแอดมินเด้อหรือว่าเป็นบ่าวลาวนี่โอ้ยบ่ได้ได เนาะ
ได้ได
เราก็ต้องคุยกันก่อนได้กับผู้สาวอะ
แม่น
เจ้าสิเอาแพงหลายก็บ่ได้ได้เจ้าน้อยแม่เจ้าเอิ้นมา ร้อยล้านสองร้อยล้านนี่เฮ็ดได้ได้สะบาดนี่
บ่รู้เด้
แน่ สิบ่สิบ่บอกแม่บ่ซะลดๆลงอีกแน่อีแม่เจ้าก็อย่าโพดหลาย
คันเขามาเรา เขาก็หาให้มันได้หั้นแหละ
โอ
อ๋อ้โธ่
ต้องใส่ตัวนี้เลยทุกคนเลย
พี่น้อง อืม
สิหลายหรือสิน้อยก็แล้วแต่ถ้ามักนี่คือหามาให้ได้เนาะ
แม่น
อืม
ชัดเจนพี่น้องเอ้ยคันแนวนี้
อืมอืม
อืม ก็แม่นความน้องแน่เนาะ คันว่าเขามักเขาฮักเราอะนะ
ถ้าถ้าแปลว่าเพิ่นเสนอให้จักสักร้อยล้านคำบาทหนึ่งงัวสองโตว เอาบ่
<laughs> บ่รู้ถามแม่
<laughs> ถามแม่อีกแล้ว
เรื่องค่าดองบ่
อืม
บ่เกี่ยวกับเรา แม่เว้าเท่าใดก็คือเท่านั้น
โอ้อ่าโอเคโอเคเอ้าถ้าว่าเพิ่นอยากรู้หยังก็มีแต่ไปถามทั้งพ่อทั้งแม่เนาะ อืมเฮานี่ก็มีแต่ว่าลมกันซื่อๆเนาะมักฮักกันล่ะคือมักแล้วเนาะเออถ้าว่าเพิ่นอยากได้เป็นลูกเป็นเมียอยากมาขอก็อยากรู้ค่าสินสอดหยังก็ให้ถามพ่อกับแม่เนาะ
แม่น แม่น
อืม แต่ว่าทางแม่เพิ่นก็ยังบ่ได้เอ่ยปากบอกทางหนุ่มผู้นั้นบ่
<laughs> เราก็ลมกันเอากันมันก็บ่ได้
เพิ่น เพิ่นก็ยังบ่ได้ถามบ่
บ่
โอ้
หากะลมกันคุยกันง่ายๆซะบ่ทันได้บ่ทันฮอดทิศเด้นี่เนาะ มันพอทิศเนาะ
บ่ฮอด
หาก็สองมื้อ
สอง
หากะลมกันสองมื้อปาดโจมาคือไวกระดอกกระเดียแท้นี่
จวดไว
จวดจ้าดแท้ อืมนี่ผู้สาวนี่ ยังบ่ได้ตั้งโตตั้งหลักเลยบ่นี่หรือจังใด ผู้บ่าวคือมาจวดมาไวแท้เนาะบาดนี่
แต่ในใจตอนนี้เห็นแล้วก็คือมักเลาอีหลี คือบ่ได้ปิดใจให้ความหวังเลาซื่อๆติ
ก็ บ่ได้ให้ความหวังก็ ก็คันเลาจริงจังนำก็ ก็พร้อม
โอ้เจ้าก็ร้อยเนาะ
อือ เราก็ร้อย
เจ้าก็ร้อย
คันเลาร้อยเราก็ร้อย
อ๋อ
โอเคโอเค เพิ่นได้บอกอยู่บ่ว่ามื้อใดเพิ่นสิมาซะ
สิ้นปีนี้
สิ้นปีก็บ่กี่เดือนเด้เนาะ
โอ้ยเจ้าน้อยเขาก็มาแล้วปีใหม่นี่เด้
น่ะ
ปีใหม่สากลน่ะนะ
เออสิ้นปีเนาะ
แม่น ช่วงเขาแล้วเพิ่นสิมาได้หั้นนะบางทีเพิ่นพักเวียกนี่
แม่นๆๆ
หนุ่มเมืองนอกสิมาลาวช่วงนั้นล่ะ ช่วงปีใหม่ คริสต์มาสของเขา ปีใหม่สากลเด้ปีใหม่เขาก็คือช่วงเทศกาล
แม่นๆ
เดือนหนึ่งเดือนสองหั่นล่ะ คันปีใหม่ลาวเราก็พู้นแหละสงกรานต์หั้นนะ เตรียมโตแล้วจะว่ามีข่าวดีบ่จักซะช่วงนั้น
ว่าแต่มามาเยี่ยมมายามพร้อมกับแห่รถมาเลยบ่แฮ่งแล้วเนาะ
แม่นบ่แห่ก็แบบ เขามาหมั้นมาหมายไว้นี่ก็ฮ้วย เนาะยันปิดอยู่ซอยแถวนี้ข้อยว่า
<laughs>
เนาะสาวพงษ์
บ่รู้
เอ้ยบ่ฮู้ <laughs> ปิดซอยฉลองเลยเนาะ
โดย
อืม หนุ่มเมืองนอกให้มาหมั้นอ่าผู้สาว ต้องปิดซอยใส่โลดแหละ
จัดงานใหญ่โตมโหฬารแล้วเนาะ หนุ่มเมืองนอกมาทั้งที จั่งใดเพิ่นสิเอาเจ้าไปอยู่นำบ่หรือว่าแนวใด
ยังบ่รู้
ยังบ่ได้คุยกันซ้ำ
บ่รู้
บ่ฮู้แต่ว่าข้อย การันตีเลยจะเตรียมตัวไว้โลดจะต้องได้ไปอยู่อเมริกานำลาว
<laughs> มีคนการันตีให้แล้วบัดนี้
คิดว่านะ หรือว่าเลาสิมาอยู่ลาวบ่
เราก็บ่รู้คือกัน
อ๋อยังบ่ฮู้ เข้าใจอยู่เอ่อทางน้องก็ยังบ่ฮู้ดอกเพราะว่าเราก็คุยกันได้สองมื้อพี่น้องเอ้ย
อืมเนาะ
จักสิเว้ากันได้ส่ำใดหั้นนะภายในเวลาสองมื้อหั้นนะ เนาะบางทีว่าทางนั้นก็ยากเวียกอันนี้ก็ อ่ายากเวียกอันนี้ก็เวลาคุยกันน่ะ ฮอดบ่ชั่วโมงสองชั่วโมง สาวพงษ์
บ่ฮอด
บ่ฮอดเนาะ
ประมาณซาวหรือสามสิบ
สาวสามสิบนาที ก็ต่างคนต่างไปทำหน้าที่ ภาระไผมันเนาะ อื
แม่น
ม อ่าอันนี้อาจจะคุยกันแบบอ่า แบบว่าผู้ใหญ่คุยกันเนาะเว้าแล้วก็คือจบเข้าใจกันแล้ว หั้นนะคือบ่เว้า เหยาะๆแยะๆหั้นนะบ่เว้าน้ำลิน้ำไหล แม่นบ่
แม่น
ผู้ใหญ่ลมกันเนาะ ลม
สรุปนี่ เอฟ ซี ทางใดนี่ ทางสาวหลาน้อยบ่ หนุ่มอะนะที่มาปิดใจน้องนะ หรือบ่าวศิลัด หนุ่มเมืองนอกนะ
คนที่เจ้ายอมปิดใจนำใน เอฟ ซี ทางใด
เอฟ ซี ทางใด
ทางสาวหล้าน้อย
อ๋อ ทางสาวหลาน้อย
จำได้เพิ่นก็ย่างเลาะผมมาอยู่ไส ทางสาวลาวน้อยแม่นบ่สาวน้อยเป็นคนติดต่อให้
เอฟซีทางสาวหลาน้อย
แม่น
อืม
คิดว่า เอฟ ซี บ่าวลาวว่าเพิ่นโอ้ยบ่ได้บ่ได้ซั่น <laughs> อกหักไปอีกแล้วอืม
อืมว่าในของบ่าวลาวในของบ่าวศรีรัตน์นี่ก็คือกันแหล้วเด้
อกหักพี่น้องเอ้ย มีแต่ผู้แบบ
อืม
กล้าๆกลัวๆหล่อๆถอยๆอยู่ เอฟ ซี บ่าวลาวนะ
เนาะ ก็เลยบ่ได้แม่นบ่บัดนี้
เลยบ่ได้ เจอหนุ่มใหญ่เมกาเฮาแบบว่า เขาเรียกว่า อ่าหนุ่มใหญ่ไฟแรงนะพี่น้องเอ้ยแซงไปเบิดเลยแซงทางโค้งกันแซง <laughs> ทางโค้งทางตรงแซงเบิด เจอคนคนจริงหั่นนะคนจริงคนร้อย อ่าบ้านนี้ก็สิขึ้นอยู่กับผู้สาวหั้นแหล้วว่า สิร้อยกับเพิ่นส่ำใด นั่นนะเนาะแต่ว่าหนุ่มใหญ่คนนี้ อ่าเพิ่นเป็นพ่อฮ้างหรือพ่อหม้ายขออนุญาตถามเด้ออ่าทางผู้สาว
เราบ่รู้บ่ได้ถาม
บ่ฮู้อีกแล้ว
บ่ฮู้อีกเอาแล้วบาดนี้
ถ้าว่าเพิ่น
เจ้าคือบ่ถามซะ
เออ ถ้าเพิ่นเป็นผู้ฮ้างผู้หมายเด้ซะ
แม่นพ่อพ่อหม้ายก็รับได้
หับได้ เออโอเคตัวนี้นะหับได้ หั่นน่ะแต่ถ้าว่าเขายังมีครอบครัวอยู่เด้ซะ
มีครอบครัวเราก็ เราก็ย้านเขาผิดกันเนาะเราก็ขอถอยออกเอง
<laughs>
อืม
ขอถอยแล้วว่ะ
แม่นแล้วเนาะถ้าเรารู้เนาะ
แม่น
เออทางเราก็ต้องถอย
บ่มีมือที่สาม
เอ
<laughs> บ่อยากเป็นมือที่สามของไผ
อ
โอ้แต่เจ้าบ่ได้ถามเขาบ่
บ่ได้ถามเรื่องว่าเคยมีครอบครัวหรือเป็นพ่อร้างพ่อหม้ายบ่ได้ถาม
โอ้บ่ถาม อันนี้เด้อบ่แม่นว่า บ่แม่นว่าแนะนำหรือว่าเว้าหยังเด้อ อยากให้น้องนี่ถามเพิ่น หั้นนะเพราะว่าบางทีเพิ่นจริงใจกับเฮาได้ หั้นนะเพิ่นจริงใจบัดแล้วบัด
โดย
พอมันแบบว่ามันเข้าลึกๆแล้วมันลึกซึ้งน่ะเป็นหยังคือบ่เว้าบ่ถามอิหยังประมาณนี้หั้นนะ เนาะ
โดย
อยากให้ถามได้จักหน่อยจักหน่อยสิว่าเฮานี่มาบอกมาสอนนั่น อ่าสาวลาวหรือว่าสาวโสดบ่แม่นเด้อพี่น้องเอ้ยก็คือแนะนำหั้นแหละแนะนำในทางที่ดี
มันจั่งบ่มีปัญหาเกิดทีหลังเนาะ
หั้นนะ แม่นแนะนำในสิ่งที่ว่า
อืม
บางทีน้องบ่ฮู้หั้นนะเฮาก็แนะนำ อืมแต่ไปอ่านเห็นคอมเมนต์หนึ่งว่า คุณมีหน้าที่สัมภาษณ์คุณก็สัมภาษณ์ไปป๊าดโธ่ไม่ต้องไปสอนเขา
เออบ่สอนเราแค่แนะนำเนาะ
<laughs> เออ แม่น
เออทางที่ชาวเราโสดทางคนบ่ฮู้ก็แนะนำให้ อืม แต่ก็หวังว่าจะบ่เป็นมือที่สามหรือมือที่สองของไผดอกเนาะ อ่า
โดย
คือเพิ่นนี่น่าจะบ่ เคยมีลูกมีเมียบ่จัก
อืม
<laughs>
เจ้าว่าหยังก็
แบบยังบ่กล้าถามเพิ่นบ่น้องล่ะ
บ่กล้าถาม
เออ
อื มอืมอืม
น้องเป็นคนเกรงใจเนาะเอาง่ายๆซะเป็นคนบ่กล้านี่ก็เกรงใจแหน่บ่จัก
ต้องให้เพิ่นบอกเองบ่
แม่น
อืมอืมอืมโดยหลังจากเพิ่นเห็นคลิปนี้เพิ่นก็คือสิบอกเรื่องส่วนตัวของเพิ่นให้ฟังบัดนี้เนาะ
แม่น น่าสิบอกแล้วบาดนี้อ่าถ้าเห็นคลิป เห็นคลิปบ่าวลาวได้ต้องบอกโลดบาดนี่นะ
โดยโดยอ่ะก็ถือว่ามื้อนี้ก็ตกลงปลงใจเนาะปิดคลิปปิดใจเลยแม่นบ่ยุติการถ่ายเลย
โดย โดย
อืมหยุดแจกหยุดหยังเลยแม่นบ่
แม่น
เอาแหละหยุดเลยซะบ่
มั่นใจ
อืม
หยุดเลยเนาะบ่แจกเฟซแจก LINE อีกแล้ว
บ่แจกแล้ว
บ่แจกเนาะ
อื มบ่แจกคุยเล่นคุยหัวนี่ก็บ่คุยเนาะเป็นพี่เป็นน้องกันนี่ก็บ่คุย
บ่
บ่ตัดเลยเหรอวะ
อืม
บ่อยากมีปัญหาเนาะ
แม่น
เอออ่าบางทีเราอาจจะคุยแบบเป็นพี่เป็นน้องเพิ่นทางผู้นั้นก็คิดไปทางใหม่ทางไกลอีกแฮ่งเนาะผิดกันอีก
แม่น
อันนี้คือคือความคิดเจ้าเองบ่หรือว่าเพิ่นบอกมา
ความคิดเราเอง
อ่
แม่นบ่
แม่น
า
อ๋อโดยๆในเรื่องการปิดองค์ปิดใจนี่ก็เจ้าเป็นคนอยากปิดเองบ่หรือว่าแนวใดหรือว่าคุยกัน
คุยกัน
คุยกันเนาะตกลงกัน
แม่น
เพิ่นบอกให้ปิดบ่หรือจั่งใด
อืม
เพิ่นก็อยากให้ปิดแหน่
โอ
เพราะว่าเพิ่นก็บ่อยากแข่งกันกับไผ
้
โอ
อ๋อๆๆๆเพิ่นอยากให้ปิดเนาะก็นึกว่าเจ้าแบบว่าบริสุทธิ์ใจแล้วสิปิดใจให้เพิ่นคุยแต่กับเพิ่นแนวนี้หั้นนะ
้
โดย
อืม
เนาะก็ถือว่าเจ้าก็มีความจั่งใดซื่อสัตย์บริสุทธิ์ใจต่อลาวแม่นบ่เราขอมาให้ปิดเจ้าก็ปิดให้
โดย โดย
อืมเนาะมื้อหน้ามื้อในเนาะในความภาคหน้าสิเป็นแนวใดก็มาลุ้นอีกทีเนาะอืมว่าว่าลาวสิร้อยบ่หรือว่าบ่ร้อยหั้นนะแต่ว่าทางเจ้านี่คือร้อยแม่นบ่
อืม
โดยโดย
ทางอันสาวกงนี่ร้อยเนาะทางหนุ่มเมกานี่